คำว่าสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายเนี่ย ประโยคนี้ มันไม่ใช่ประโยคธรรมดาที่จะเข้าใจได้ง่ายๆเพราะคนมันผิดเพี้ยนมาไกล ไกลตั้งแต่คำว่ากาย สองไปนั่งหลับตาไม่สัมผัสวิโมกข์ไม่สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย หลับตานี่ไม่มีการได้สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายเลยเพราะไม่มีกายกายภายนอกกายมันต้องมีภายนอก ต่อให้มีภายในยังไงยังไงก็ต้องมีภายนอก อีกที กายไม่เคยทิ้งภายนอก คุณ เป็นโสดาบัน คุณก็ ทำลายกิเลสได้แล้วอยู่เนื้อมันอยู่ตรงนี้ ก็ยังเปิดตาเปิดหูจมูกลิ้นกายรู้อันนี้อยู่ เป็นสกิทาคามี คุณก็ฆ่ากิเลสในจิตนี้ต่อไปอีกกิเลสที่หยาบละเอียดขึ้นไปอีกก็ถูกฆ่าอีก คุณก็ยังลืมตาอยู่กับสิ่งนี้อยู่ อยู่เหนือมันโลกุตระ เป็นอุตระไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้เรื่องทางนอก อนาคามีก็เหมือนกัน ฆ่ากิเลสละเอียดภายนอกนี่หมดละ เหลือแต่ภายในของตัวเองของ ไม่เกี่ยวของคนอื่นแล้ว นะ ก็ยังลืมตาอยู่บนนี้แหละ เป็นอรหันต์ก็ตามยิ่งเป็นโพธิสัตว์ยิ่งเป็น อภิภู ยิ่งมี รูปภายนอกและนามภายในเป็นคู่แรกเลยตลอดกาลนาน เพราะภาค ความรับรู้จากทวารนอก ไม่ได้ ผู้รู้ต้องมีภายนอกเป็นพื้นฐาน แล้วจะไปรู้ละเอียดภายในเข้าไปเข้าไปเข้าไปเรื่อยจนกระทั่งสุดจบ ไม่ได้ทิ้งภายนอกนี่เลย เพราะการหลับตาปฏิบัติได้บอกว่าเป็นหลงว่าบรรลุธรรมเป็นอรหันต์นั่นน่ะ มันนิรมานกายมันสัมโภคกายมันอธิสมานกาย มันเป็นกาย แก้กายหลอกกายหลงสร้างอารมณ์แรงๆขึ้นมาเองไม่ได้มีจริงเลยกายห้านี่คุณไม่มีเลย แต่คุณก็ไปโมเมว่ามีกาย และคุณก็ไปสรุปว่ากายก็คือมีสองสภาพคือรูปกับนามและคุณก็เอาสิ่งที่ถูกรู้เป็นรูปแล้วก็เอานามตัวถูกรู้รู้เป็นนาม จากกายจากจิตของคุณเองไม่มีตัวข้างนอกเลยเป็นสัมภเวสี เป็นจิตล่องลอยไม่ได้มีตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีที่ตั้ง ที่ตั้งทางตาที่ตั้งทางจมูกทางลิ้นทางกายไม่มีที่ตั้งของการอยู่กับโลกเขา คุณอยู่ของคุณคุณไม่ได้อยู่ในโลกคุณอยู่ในภพอัตตา อยู่ในภพอัตตาของคุณอยู่ในจิตในจิตของคุณเท่านั้น คุณตัดข้างนอกเลย อันนี้แหละแม้จะพูดเท่าไหร่นะพวกที่หลับตาปฏิบัติถึงจะสะดุ้งสะเทือนหรือจะฉุกคิดว่าอายานี่มัน โมฆะแท้ๆเลยนี่โมฆะบุรุษ มัน ที่ทำไปนี่มันสูญเปล่าเปล่านี่เราจะทำไปอีกนานกี่ชาติเนี่ย อีกกี่ชาติมันก็ไม่ได้ พวกหลับตาเอ้ย โอ้ถ้าอาตมาได้พวกหลับตานี่ตื่นขึ้นมาแล้วมาเข้าใจพวกนี้ แม่อาตมายิ่งกว่าพระพุทธเจ้าได้ชฎิลสามพี่น้องมาชุดแรกเลยนะ พึบพึบพึบเลย
พอพอท่านพูดอย่างนี้แหละเขาก็เลยไม่อยากมา
ทำไมอ่ะ
เขากลัวว่าจะเป็นลูกน้องพ่อท่านอะไรประมาณนั้น เพราะ
ก็ถ้าถ้าถ้าเขากลัวอยู่แล้วนะเขาก็ไม่เชื่อว่าอาตมาสูงกว่าเขาเพราะงั้นเขาไม่มาหรอกคุณไม่ต้องพูดหรอก
ครับทั้งทั้ง
เขาต้องเชื่อแล้วว่าโอ้โห องค์นี้ต้องเหนือกว่าเรา
ครับ
ชฎิลทั้งสามคนนะเขารู้ว่าเขาไม่ได้เหนือกว่าพระพุทธเจ้าเขาจึงมา
ครับ
เขาไม่ได้เป็นชฎิล
ครับ ทั้งทั้งที่พอท่านเองก็ผมพอท่านเคยบอกอยู่หลายครั้งแล้วแหละว่า ต่อให้คุณได้รับความเจริญตามที่พอท่านสอนเนี่ย คุณก็ไม่ต้องคิดหรอกว่าคุณเจริญเพราะอาตมา
อ่า
ให้ความเจริญเป็นของคุณไปเลยเพราะท่านประกาศถึงขนาดนั้นเลย
อ่า ใช่ ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไป อะไรว่าได้มาจากอาตมาไม่ต้อง คุณเจริญไปเถอะ ไม่ว่าอะไรเลย อ่า
เรื่องวิโมกข์แปดครับ
อ่า
เรื่องวิโมกข์แปดด้วยกายต่อครับ
อ่าเพราะงั้นสัมผัสสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายเนี่ย ใบแปลเขาบอกว่าเขารู้เขาได้เข้าใจคือว่าโอ้โห แม่นเป้าตรงประเด็นดีจัง ดี แม้จะเข้าใจตามที่ตัวเองเข้าใจโดยใช้พยัญชนะอันนี้แหละ ก็แสดงว่าเรา รู้ความลึกซึ้งของมันเข้าไปอีกรู้ความลึกซึ้งของมันเข้าไปอีกใช่ไหม นั่นก็จะได้ ได้ประโยชน์ได้อะไรขึ้นไป อาตมาขอขยายความจากพยัญชนะ มันยังมีพยัญชนะหนึ่งคำว่าสัมผัส สองวิโมกข์
พุทธติ
สามแปด สี่กาย ด้วยก็ ใช้เป็นตัวสันธานเป็นตัวต่อเป็นตัวขยายสนธิ นะ สัมผัส คุณต้องมีการสัมผัส โดยเฉพาะสัมผัสต้องมีภายนอกด้วย นี่ก็พูดย้ำวนไปวนมาไม่รู้กี่ที ต้องสัมผัสอย่างเปิดเผยทั้งหมดไม่มีอะไรลึกลับ มีภายนอกสัมผัสได้คุณจะมี ธาตุรู้คุณสามารถที่จะรู้ภายนอกไปได้มากได้ไกลได้เยอะเท่าไหร่ แล้วแต่บุคคล ที่จะเก่งที่จะสามารถ ก็ต้องรู้ตามที่เรามีจริง สัมผัส ทีนี้วิโมกข์ วิโมกข์แปลว่าความหลุดพ้น ความหลุดพ้น นะ หลุดพ้นอะไรหลุดพ้นจากกิเลสกิเลสหลุดพ้นไปจากเรา วิโมกข์เนี่ย กิเลสหลุดพ้นไปจากเราเราหลุดพ้นไปจากกิเลสมันขาดจากกันไปละ แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็จะขยายความมาว่ามันขาดจากกันไปแปดหลัก จึงเรียกว่าวิโมกข์แปด แล้ววิโมกข์แปดหลักนี่แหละ ศึกษาด้วยกาย สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย กายคือจับมาทีละสอง กายไม่ได้หมายความว่าเทวะอย่างเดียว เทวะมันแปลว่าสองมันไม่เพิ่มกว่านั้น แต่กายเนี่ยมันสองต้องสอง และสามสี่ห้าหกเจ็ดไปได้อีกเยอะแยะเลยมันองค์ประชุม หมู่กองฝูงกายอ่ะไม่ใช่มีแต่แค่สองเหมือนเทวะ เพราะกายกับเทวะต่างกันตรงนี้ อ่า ทีนี้ผู้สัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายก็จะต้องชัดเจนว่า กายเนี่ยคือ ต้องเทียบกันที่สอง ตั้งแต่รูปกับนาม ภายนอกภายใน รูปอรูป ปริตัง อปมานาภา
มานัง ทุบพัน
สุพนะ
ทุบพัน
ทุพนะ หรือละเอียดไปอีกจนกระทั่งไม่มีภาษาจะละเอียดท่านเอาสีมา สีเขียว เขียวอย่างนี้ต่างนี้เขียวอย่างนี้ อาตมาก็จำภาษาที่ท่านว่าไม่ได้เขียวอะไรต่อเขียวอะไรบ้าง
เขียวผักตบชวาครับ
ไม่เขียวไม่ใช่ปกตบชวาเท่านั้นเขียวอะไรต่ออะไร
เขียวนิน เขียวผ้าจากแคว้นผ้ากาสีผ้าจากแคว้นกาสี
อ่าแค่นั่นแหละแค่บอกเขียวอย่างบางอย่างละเอียดอย่างไปอีกเท่าไหร่เท่าไหร่เปรียบคู่ที่มันมีนัยยะที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเชิงสีเขียวไม่ว่าจะเชิงสีแดงไม่ว่าจะเชิงสีเหลืองที่อ่อนบางลงไปแล้ว ที่จะเทียบกันก็ยิ่งบางยิ่งยากสีเหลืองอ่ะ
เกือบขาวเกือบ
มันอ่อนมันบางน้อยกว่าแดงน้อยกว่าเขียวหรือน้ำเงิน
เกือบขาวแล้วล่ะ
ยิ่งไปขาวทีนี้เทียบกันตามต่างกันของขาวโอ้ย เทียบกันไปเป็น แปดคู่สิบคู่ยี่สิบคู่ขาวเนี่ย นั่นคือ ที่พระพุทธเจ้าท่านสามารถเอาพยัญชนะเนี่ย มาใช้ ชี้สภาวะ ว่าคนสามารถมีธาตุรู้หรือปัญญาญาณที่ละเอียดละออ รู้เยอะความ สุดท้ายรู้อะไรรู้ความแตกต่างระหว่างสอง
อันนี้เรียกว่าคัมภีราได้ไหมครับพ่อท่าน
สุดยอดเลย
คำ
คัมภีราสุตสาตุรนุโพธาสันตาปณิตาอัตตกาวจรา นิปุนาบัณฑิตเวทนิยา สุดยอดเลย นะ วันสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายนี่เป็นข้อยืนยัน ในบุคคลเจ็ด
ครับ
นะ สัทธานุสารีธรรมานุสารี ยังไม่ กระเตื้องยังไม่รู้เรื่องพวกนี้พยายามที่จะตามหาสัมมาทิฏฐิ สัทธานุสารีธรรมานุสารี เพียงแต่ว่าต่างกันคนละตระกูลคนละสายคนหนึ่งสัทธาจริตอีกคนหนึ่งพุทธิจริต นะ พอตามหาแล้วฝ่ายศรัทธาจริตเนี่ยไปจมอยู่ที่ ศรัทธาวิมุตติ ซึ่งศรัทธาวิมุตตินี่มันเป็นไปได้ทั้งมิจฉาวิมุตติและสัมมาวิมุตติ แต่เพราะตนเองปฏิภาณปัญญาความเฉลียวฉลาดที่จะไปรู้โลกุตระนี่น้อยกว่าจริงๆสายศรัทธา จึงไปหลงงมงายผิดอยู่เพราะว่าโลกมันครอบงำว่าศรัทธาวิมุตติคือนั่งหลับตาสะกดจิต แล้วก็ไปมุด อยู่ตรงนั้นน่ะ ดับนิ่งนี่ว่าคือนี่แหละนิพพานนี่แหละนิโรธ หรือบางทีก็เรียกว่าวิมุตติ ศรัทธาวิมุตติ ว่าหลุดพ้นโลกแล้วคือดับ ดับอะไรดับสัญญาตัวเองดับความรับรู้ตัวเองที่จะกำหนดรู้หรือดับเวทนาตัวเอง ธาตุรู้สองตัว สองตัวแรกธาตุรู้เวทนากับสัญญา ธาตุรู้กองแรกกองเวทนากองสัญญาเป็นดับมันเลย มันก็เริ่มต้นที่จะมีธาตุรู้สองตัวเนี่ย อันอื่นมันก็ดับหมดเลย แต่มันไม่ได้ดับเวทนาไม่ได้ดับสัญญานะคุณกดมันไว้ คุณไม่ได้สลายเวทนาคุณไม่ได้สลายสัญญา
แต่แต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องสลายใช่ไหมครับ
ไม่สลาย
ครับ
มันเป็นแต่เพียงสังขารที่มัน ยังมีชีวิตอยู่ก็ อยู่กันด้วย
อายตนะอายตนะ
อายะ
ครับ
อยู่ด้วยอายะ
ดึง
พยัญชนะว่าอายะ
ที่เป็นเหมือนดึงดูดนั่นนั่นแหละฮะ
ยางเหนียว อายะนี่แปลว่ายางเหนียว แปลว่า ยางที่จะให้จับตัวกัน อะกะยะอะนี่คือไม่มีอะ ยะนี่คือเริ่มต้นตัวแรกของเศษวรรค ยะระระวะสหละอัง พยัญชนะที่เอามาสื่อสภาวะสภาวะตัวแรกยะเนี่ย เล็กละเอียด เริ่มต้นที่จะมีว่างั้นเถอะ ยิ่งกว่ามันเล็กละเอียดยิ่งกว่ากะ กะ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 งะเนี่ยแต่เสร็จแล้วก็มาเป็น ตะตะจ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 ะยะตะตะตระนะ นะปะปะพมะเนี่ยมัน พยัญชนะพวกนั้นมันจะหยาบกว่าเศษวรรคทั้งนั้น แล้วเศษวรรคตัวแรกยะ ไม่มีแต่จับมาเป็นคู่ซะอะยะ เป็นสองหน่วยจะต้องจับกันนะเองไม่จับกันไม่ได้นะมันก็จับกัน อะยะ
ท่านท่านเลยแปลว่าแม่เหล็กครับ
ฮะ
ไอไอยะเนี่ย
จะแปลว่าแม่เหล็กก็ได้จะแปลว่ายางเหนียวก็ได้จะแปลว่าสิ่งที่จับกัน โดยธาตุรู้คือปัญญา รู้ว่าเราให้มันจับกัน แต่แท้จริงมันไม่มีอะไรอะก็ไม่มียะ ก็สมมุติขึ้นมา เท่านั้นเอง ไม่มี แต่มันมีมา เริ่มต้นสังขารจับกันแล้วก็ปรุงแต่งกันไปขยายตัวออกไปเรื่อยๆแต่แท้จริงมันอนัตตาแท้จริงมันไม่ตัวตนไม่มีอะไรมันเป็นสังขาร เพราะฉะนั้นอวิชชาไม่รู้จักสังขาร นี่แหละเป็นประเด็นใหญ่ พอเริ่มต้นมาเรียนรู้สังขารก็จะเริ่มรู้ ตั้งแต่ธาตุสอง สังขารสองหน่วย คือเวทนากับสัญญา ธาตุรู้สองหน่วย เวทนากับสัญญาสองหน่วยในทำงานแล้วมาเป็นสังขาร ปรุงแต่งกันอยู่เป็นตัวที่สาม ก็คือสอง ถ้าเวทนาเป็นรูป สัญญาก็เป็นตัวนามที่กำหนดรู้ตัว
ตัวรูป
รูป เวทนา คือธาตุรู้ความรู้สึกอารมณ์ จนกระทั่งถึงอารมณ์โลกี ไปหมดเลย หรือความรู้สึกที่เป็นรูปรสกลิ่นเสียงไปแล้วก็ไป ชอบชัง ชอบก็ชังชังก็ชัง เป็นเรื่องผิดทั้งคู่ชอบก็ผิด ชังก็ผิด ความรู้มันก็รู้สักแต่ว่ารู้แต่ไปผลักไปดูดทำไมไปชอบทำไมไปชังทำไมรู้อันนี้คืออันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คือความรู้สึกอ๋อเท่านั้นเองจบ ความรู้สึกอะไรรู้สึกหรือความรู้ที่รู้สิ่งที่เป็นจริงตามความเป็นจริง
เรียกว่าปัญญา
นี่ใช้พยัญชนะมาอธิบายสภาวะไปเรื่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้กำลังอธิบายสิ่งสอง ที่แยกสิ่งสองให้ฟังว่า มันเกือบจะไม่มีอะไรแล้ว มันบางเบามันเล็กมันละเอียดเรียกว่าละหุตา แล้วมันก็รวมตัวกันอยู่เป็นมุทุ เสร็จแล้วก็ออกบทบาทเป็นกรรม ที่ควบคุมด้วยอัญญาเรียกว่ากรรมัญญา เท่านั้นนะ
ก็มันอยาก
มันก็อยู่ด้วย ละหุตามุทุกรรมัญญา จนปรุงแต่งกันออกมาเป็นสภาพ
วิญญัต
กายวิญญัตวจีวิญญัตอีกที นี่คือรูป รูปห้าของวิการรูป การะคือ พฤติที่มันทำงานการะทำบทบาททำงาน วิแปลว่า สุดยอดละเอียดแล้ววิเนี่ย ไม่มีก็ได้มีก็ได้มียิ่งยิ่งยอดเลยวิ วิมีความหมายสองอย่าง สูงสุดกับ โง่สุด รู้สุดกับโง่สุด ดีสุดกับแย่สุด วิ บางคนก็ต้องให้ รู้สุดดีสุดได้ ไม่ดีก็อยากมีเป็นอันขาด อย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะเมื่อคุณรู้จักสังขารเริ่มรู้เรียกว่าอภิ แปลว่ายิ่งอภิสังขาร ก็เริ่มรู้ตั้งแต่สองตัวขึ้นไป คือตัวจริงกับตัวกิเลส ปรุงแต่งกันอยู่ รูปมันเป็นเช่นนี้อ่ารูปอย่างนี้รู้จากความจริงตามความเป็นจริงจบ แต่คุณก็ไปบอกว่าเอออย่างนี้ชอบ อย่างนี้ไม่ชอบ อ้าวอ้าวอ้าว มันมีสองแล้ว ก็รู้ตัวสองให้ได้เอาหนึ่งให้ได้เอกสโมสรณาให้ได้ เอาความจริงตามความเป็นจริงเท่านั้น ถ้าคุณยังเอาออกไม่ได้มันก็มีกิเลสสิทธิ์แล้วมันก็ปรุงแต่งกันไปต่ออีก นะ ก็แย่ไปเลยเพราะต้องเลือกไอ้ตัวไม่จริงตั้งแต่หยาบ อภิสังขารขั้นต้นเรียกว่าปุญญาภิสังขาร เพชฌฆาตที่จะฆ่ากิเลส ตั้งแต่เป็นฌานมา เพชฌฆาตบุญเป็นตัวสุดท้ายปุญญาภิสังขาร เป็นตัว มือดาบ มือสุดท้ายจะเรียกว่ามือที่สี่หรือมือที่ห้าก็ได้ ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสิบเป็น มือมือดาบเหมือนกันมือดาบเพชฌฆาตฟันมาเรื่อยๆมาถึงมือบุญเมื่อไหร่แล้วก็ ตายแน่ๆกิเลสไม่เหลือ ตายเด็ดขาด เผด็จศึกจริงๆ ไม่มีรอด ดีไม่ดีตายมันตั้งแต่ฌานสี่นะ บุญซัดอีกทีหนึ่งไป ฟันศพเลย
ผมเห็นว่ามีตั้งสี่ขั้นนะครับพอท่าน
เออ
ชั้นหนึ่งก็บุญก็ได้เท่าชั้นที่หนึ่งนั่นแหละ
ใช่ อ่า ยังไม่ลกเออยังไม่ ลึกอธิบายฌานสี่เป็นสภาวะหรอก
ครับ ครับ
นะ มาขยายปฏิสมุปบาทนี้ไปก่อน เมื่อเป็นปุญญาภิสังขารถึงเป็นอภิสังขารข้อที่หนึ่ง ทำได้ แค่อภิสังขารสาม พยัญชนะนี่ก็ชัดเจนอาตมาอธิบายเข้าใจกันไม่ง่าย เพราะเขาคุณยังมีคู่ พอไม่ใช่บุญคุณก็ว่าเป็นบาป เพราะว่าอปุญญะคุณก็บอกไปเป็นบาป นะ พระพุทธยังเข้าใจสภาวะวนเวียนอยู่อย่างนี้มันก็วนเวียน บุญไม่มีวนเวียนบุญนี่ทำงานมือสุดท้ายทำงานเสร็จก็ หายไปเลย มือเพชฌฆาตมือสุดท้ายของฌาน ฌานสี่ฆ่ามาถือว่าเป็นอุเบกขาสะอาดแล้วบริสุทธิ์แล้วจากกิเลส บุญจะกระหน่ำอีกเลย สุดท้าย อุเบกขา ปริสุทธาประโยชน์ตามุตุกรรมัญญาปภัสราดีไม่ดีอาจจะฝันถึงห้าครั้ง ขาดแล้วก็สับอีกสับอีกสับอีก <laughs> คือต้องตายแน่ๆเลยตายไม่มีทางฟื้นเลยเป็นของแน่ของพระเจ้าเนี่ยเด็ดขาดไม่มีเปลี่ยนแปลง จบเป็นจบสิ้นเป็นสิ้นเด็ด อ่า เพราะงั้นถ้าเข้าใจแม้อภิสังขารสาม ปุญญาภิสังขารและอปุญญาภิสังขารและอเนญชาภิสังขาร เข้าใจอปุญญาภิสังขารยังวนอยู่แน่นอนคุณก็ต้องวนอยู่ ถ้าคุณวนแล้วคุณก็เข้าใจกายไม่ได้ แยกกายแยกจิตไม่ได้ แยกสองแล้วจับสองนี่มา เอ๊ะมันรวมลงเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ หนึ่งกับสองทำให้เป็นหนึ่ง คือคือคู่หนึ่งหนึ่งกับสองมาทำให้เป็นหนึ่ง อีกคู่หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ต้องทำหนึ่งให้เป็นศูนย์ เมื่อคุณทำหนึ่งให้เป็นศูนย์แล้วคุณก็กลับมาอยู่ที่หนึ่งเพราะคุณยังไม่ตาย
เป็นอมตะ
คุณยังมีชีวิต แต่คุณทำศูนย์ได้แล้ว เมื่อทำศูนย์ได้แล้วคุณจะตายปรินิพพานเป็นปริโยสารคุณก็เป็นศูนย์ไปสิ สุญญตนิพพานอนิมิตตนิพพานอัปปนิหิตตนิพพานศูนย์ไปเลย ศูนย์หมดแล้วนะหกตัว
ไม่ <laughs>